ตอนนี้เจ้าของบ้าน กำลังจะ ขยายบ้านนะครับ แต่ว่าทำไม่เสร็จนะครับ เจ้าของบ้านเป็นหนี้แล้วก็เลยปล่อยขายซะก่อนนะครับ บ้านติดถนนเลยครับ ติดถนนซอย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถนนติดกับถนนคอนกรีตตลอดนะครับ ติดเทศบาล อีกฝั่งถนนก็เป็นฝั่งของแม่น้ำปิงนะครับ พื้นกระดานก็เป็นไม้แดงนะครับ เป็นพื้นไม้แดง ไม้แดงแบบเมื่อก่อนนี้มันจะแข็งมากครับ จะดีมากครับ เฉพาะ เฉพาะไม้แดงนี่ก็ราคาก็หลายตังค์นะครับ แล้วแกทำรั้วไว้มันไม่เรียบร้อยนะครับ ถ้ามีคนมาอยู่ก็ ทำให้สวยกว่านี้ได้นะครับ ต้นไม้ข้างหลังมี พร้อมทุกอย่างนะครับ เป็นสวน ย่อมๆสวนหนึ่งนะครับ เนื้อที่นี่ประมาณหนึ่งไร่ครับ หนึ่งไร่หนึ่งงานแล้วก็สิบเจ็ดตารางวานะครับ มีต้นพยุง พยุงไหหลำ นะครับ มีต้นพยุงไหหลำประมาณร้อยต้นนะครับ ที่ปลูกไว้แล้ว ราคาดีมากครับพยุงนี่ เจ็ดแปด ปีก็ขายได้นะครับ มีมะม่วง เขียวเสวย มีอะไรไงเนี่ยต้นพยุงเห็นแวบๆในพยุงนะครับ เขียวเสวยนี่เขาเก็บขายทุกปีครับ ต้นไม่ใหญ่นะครับ แต่ดกมากนะครับ มีต้นมะพร้าว มีชะอมเยอะมาก มีมะพร้าวชะอม เขียวเสวย แล้วอะไรไง ก็มีต้นพวกผักสวนครัวอะไรเงี้ย แต่มะม่วงโตแล้วนะครับ มีอันนี้ปั๊มน้ำครับ ปั๊มน้ำที่สำหรับเอาไว้ใช้รดต้นไม้ จะอยู่ในสวนอยู่แล้ว เป็น เป็นบ่อบาดาลนะครับ แต่ว่าประปาก็มีนะฮะ แต่อันนี้เป็นบ่อบาดาลที่ อยู่ในสวนเลย สวนหลังบ้านนะครับ มีมะพร้าวนะครับ ต้นมะพร้าว คือต้นไม้อะทุกอย่างมันโตหมดแล้วอะตอนนี้ มันเป็นสวนที่โตหมดแล้ว สามารถจะใช้งานได้เลยนะครับ ทุกอย่าง นะครับ เราไปปรับปรุงเอานิดหน่อยนะครับ สำหรับพวกที่หาบ้านอยู่หาที่ปลูกบ้านหรือว่ายังไง เราเอามาซ่อมแซมอีกหน่อยใช้ได้เลยครับ สวยเลยติดถนนเลยครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็น แม่น้ำปิงนะครับ แม่น้ำปิงอยู่อีกฝั่งถนนอยู่ พื้นที่ก็ติดกับเทศบาลเลย ติดเทศบาลวังเจ้านะครับ จังหวัดตากนะครับผม ติดกันเลยนะครับ พื้นที่ก็เขตพอดีเลย ติดกับเทศบาลจังหวัดตากพอดี อยู่กับชุมชนเลยครับ อยู่กับอำเภอนั่นแหละฮะ อำเภอวังเจ้าเลย ติดกันเลย ข้างๆ ข้างๆอำเภอแหละครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ไกลก็ถึงแล้ว วังเจ้านะครับ สวนหลังบ้านดีมากครับ เขาปลูกมะม่วงไว้อะไรไว้ ที่ผมชอบก็คือต้นเนี่ย พยุงไหหลำนี่แพงมากครับราคา ถ้าใครรู้ว่าพยุงแพงไหมเนี่ย พยุงไหหลำเนี่ยแพงแน่นอนครับ มีราคาแน่ นะครับผม ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อลุงศักดิ์ได้นะครับ ที่ดินนี้อยู่ที่ ตำบล ตำบลวังเจ้า เอ้ย ไม่ใช่ตำบลเชียงทองนะครับ อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากครับ สนใจก็ติดต่อได้เลยครับ ขายล้านหนึ่งครับ ขายหนึ่งล้านนะครับ ผมมีบ้านอยู่ เท่ากับว่ามีบ้านอยู่แล้วหลังหนึ่ง แล้วอีกแถบหนึ่งเขากำลังต่อเติม แต่ว่าต่อเติมไม่เสร็จนะครับ เราก็มาทำต่อได้เลยนะครับผม ขายราคาหนึ่งล้านครับ โอนฟรีครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ พวกมะม่วงพวกอะไรที่มีอยู่ตอนนี้เขาเก็บกินได้อยู่แล้วครับ เก็บขายได้ด้วยครับ เขียวเสวยลูกใหญ่ ดกมากเลยครับ ตอนนี้ฝนมันตกหญ้าอาจจะ มีเยอะหน่อยนะครับ เพราะฝนมันหยุดไป หญ้าก็งามเป็นธรรมดานะครับ ตอนนี้ไม่มีใครดูแลครับเจ้าของบ้านก็คงจะออกไปแล้ว เขาก็ขายเลยครับ ขายยกแปลงเลยครับ หนึ่งไร่ หนึ่งงานนะครับ แล้วก็ อีกสิบเจ็ดตารางวา แล้วด้านหลังจะมีที่งอกออกไปอีกนะครับ มันจะมีที่งอกออกไปอีกข้างหลังนะครับ มันก็คงจะเกินนั่นแหละ มันจะมีที่งอกที่ทำประโยชน์ได้นะครับ ที่หลวงเนี่ยก็คงไม่มาเอาแล้วข้างหลังนะครับ เดี๋ยวข้างหลังด้านหลังก็มีคูน้ำด้วย พอดีไม่ไม่ได้ถ่ายด้านหลังมาให้ให้เห็นมันจะมีคูน้ำอยู่ ด้านหลังนะครับ ติดพื้นนามีคูน้ำอยู่ข้างหลังนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ บรรยากาศดีมากเลย สนใจก็ทักกันมาได้นะครับ เจ้าของขายหนึ่งล้านครับ ถ้วนๆเลย นะครับ ถ้าสนใจก็มาดูที่ได้ นี่เป็นถนนนะครับ หน้าถนนเนี่ย บ้านเนี่ยติดถนนเลย นะครับ ปลูกบ้านตกแต่งให้ดีๆนะ สวยมากตรงนี้